สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Review App By Lip นะครับ วันนี้เนี่ยเราไปเจอแอปหนึ่งโดยบังเอิญนะครับ แล้วก็เป็นแอปที่คิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เวลาที่เรา ส่งข้อความคุยกันนะครับ อย่างเราส่งข้อความใน เอ่อ iPhone iMessage เนี่ย เวลาที่เราคุยกันแล้วเรามีปัญหาแบบว่า จะเลือกร้านข้าวร้านไหนดี หรือจะเลือกธีมงานแบบไหนดี หรือจะ พอพอมีการคุยกันแบบหลายๆคนเนี่ย แล้วเรา เลือกไม่ได้นะครับว่าสมมติผมกับเพื่อนๆจะปาร์ตี้กันนะครับ นัดเจอกัน อาจจะเลือกร้านไม่ได้นะครับ ว่าอยากจะกินร้านที่ไหนร้านอะไรแบบไหนนะครับ ก็เลยไปเจอไอ้แอป tinyPoll ขึ้นมานะครับ แอป tinyPoll เนี่ยมันเป็นแอปเหมือนกับเราติดตั้งมาแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นไอคอนแอปเหมือนกับปกตินะครับ มันจะเป็น เป็นเหมือนปลั๊กอินตัวหนึ่งที่อยู่ใน iMessage นะครับ ก็คือพอเราลงไปแล้วเนี่ย มันจะมี มีปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในนี้ผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า เปิด iMessage ขึ้นมานะครับ สมมุตินะครับ เวลาเราส่งข้อความ เวลาที่เราคุย คุยข้อความกันแบบหลายๆคนนะครับ เช่น สิบ คนอยู่ในหน้านี้ เราใส่เบอร์โทรศัพท์ หรือเราใส่ชื่อเพื่อน หรือเราใส่คอนแทคเพื่อนก็ตามนะครับ tinyPoll มันจะแอบอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ tinyPoll เราเปิดมาแล้วก็ start poll เลยนะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างนะครับ ร้าน ไหนให้เลือก อ่า สมมุติผมร้านไหนให้เลือก ผมก็ พิซซ่า นะครับ หรือ เอ็ม เค อ่ะ ผมอาจจะยกตัวอย่างสองอันนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเปิดโพลไปแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าเรากดส่งไปแล้วเนี่ย มันจะมีโพลตัวเนี้ย สองอันให้เขาเลือกนะครับ กลับมาที่หน้านี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีสองอันให้เลือก หรือของถ้าเป็นตัวเสียเงินเนี่ย เขาจะได้สูงสุด ห้า อันนะครับ ก็คือให้เขาเลือก พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีบอกด้วยว่าคนในกลุ่มเราเนี่ย นะครับ เลือกหัวข้อไหนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ใครเลือกหัวข้อไหนนะครับ ก็เป็น เป็นเหมือนกับประชาธิปไตยเล็กๆนะครับ ใน การประชุมกลุ่มหรือการคุย กันในกลุ่ม Message นะครับ ก็ ก็ง่ายนะครับ สมมติว่าคุยกัน สิบ คนเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งอ่านข้อความ สิบ ข้อความว่าใครอยากทานอะไร หรือใครอยาก เลือกหัวข้อไหน ตัว iPoll ตัวเนี้ย ไอตัว tinyPoll ตัวเนี้ย เขาจะเป็นคนสรุปมาให้เรานะครับว่า มีคนเลือก เอ็ม เค เท่าไหร่ มีคนเลือกพิซซ่าเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่ผมเจอโดยบังเอิญนะครับ แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีคำแนะนำติชม คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามหรือว่ามี โปรแกรมไหนที่อยากได้หรือโปรแกรมไหนที่ยังใช้ไม่เป็นใช้ไม่คล่องนะครับ ก็ลองทักไลน์มาคุยกันดูก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ